สวัสดีค่ะ Honda City นะคะ รุ่นนี้โฉมนี้นะคะ ยอดนิยมเลยค่ะสำหรับยุคนี้ตอนนี้เลยนะคะทุกท่าน Honda City รถยนต์ปี 2010 นะคะ คันนี้นะคะ ปี 2010 แท้ค่ะ จัดไปราคาเบาๆเลยนะคะ 149,000 บาทเท่านั้นค่ะทุกท่าน ราคาถูกๆ ทรงสวยๆ ใช้งานได้ดีนะคะ เครื่องยนต์สุดประหยัด 1,500 ซีซี เกียร์ธรรมดาค่ะ ไม่เคยติดแก๊สด้วยนะคะ ภาษีพรบปี 66 ค่ะ ห้องเครื่องสวยๆ ภายในเดิมๆ ค่ะ เกียร์ธรรมดาภายในสวยกันเลยทีเดียวนะคะ ซื้อไปใช้งานกันแบบคุ้มค่าคุ้มราคาค่ะทุกท่าน 149,000 บาทเท่านั้นนะคะ สนใจ Honda City ปี 2010 คันนี้ท่านสามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติม คุยกับผู้ขายได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยค่ะ หรือจะแอดไลน์ไปตาม ID Line ได้เช่นกันนะคะ แอดมินแนะนำไว้เพียงเท่านี้ค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ